ชายสองคน มีมวลเท่ากัน นั่งอยู่บนหัวเรือและท้ายเรือ ของเรือพายขนาดเล็ก ซึ่งลอยในน้ำนิ่ง ถ้าชายที่อยู่ที่หัวเรือ เดินไปหา ชายที่อยู่ท้ายเรือ เรือจะเคลื่อนที่อย่างไร ฟังโจทย์อีกรอบนะครับ ชายสองคน มีมวลเท่ากัน นั่งอยู่บนหัวเรือ และท้ายเรือ ของเรือพายขนาดเล็ก ซึ่งลอยในน้ำนิ่ง ถ้าชายที่อยู่หัวเรือ เดินไปหา ชายที่อยู่ท้ายเรือ เรือจะเคลื่อนที่อย่างไร ลองมองโจทย์ข้อนี้ดูสิครับ ว่าสามารถมองออกภายในสิบวินาทีหรือเปล่า ให้เวลาสิบวินาทีครับ เอาแล้วนะครับ พี่จะเฉลยแล้ว เรือ เรือ จะ เคลื่อนที่ อย่างไร ตอบ เรือ จะ เคลื่อน ที่ ไป ทาง ด้าน หัว เรือ เหตุผลนะครับ เพราะชายสองคนมีมวลเท่ากัน นั่งอยู่บนหัวเรือ และท้ายเรือ ของเรือพายขนาดเล็กซึ่งลอยในน้ำ ถ้าชายที่อยู่ที่หัวเรือ เดินไปหาชายที่อยู่ท้ายเรือ ชายที่อยู่หัวเรือจะมีความเร็ว v จะ ทำให้เรือเคลื่อนที่อย่างไรใช่ไหมครับ เมื่อชายคนนี้เดินไปด้วยความเร็ว v จะทำให้ โมเมนตัม ของเรือ จะ เคลื่อนที่ต้าน ชายคนนี้ ไปอีกทางด้วยความเร็วสมมุติให้เป็น v ใหญ่ หมายความว่า เรือ จะเคลื่อนที่ไปทางด้านหัวเรือ นี่คือเหตุผลของข้อนี้ครับ เราจะมาดู ข้อนี้กันอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อทบทวน ชายสองคนมีมวลเท่ากัน นั่งอยู่บนหัวเรือและท้ายเรือของเรือพายขนาดเล็ก ซึ่งลอยในน้ำนิ่ง ถ้าชายที่อยู่หัวเรือเดินไปหาชายที่อยู่ท้ายเรือ เรือจะเคลื่อนที่อย่างไร ดูโจทย์ดีๆนะครับ ชายสองคนมีมวลเท่ากันนะ นั่งอยู่บนหัวเรือและท้ายเรือของเรือพายขนาดเล็ก ซึ่งลอยในน้ำนิ่ง ถ้าชายที่อยู่หัวเรือเดินไปหาชายที่อยู่ท้ายเรือ เรือจะเคลื่อนที่อย่างไร เราก็ต้องวาดภาพออกมาก่อน เมื่อเราวาดภาพออกมาได้แล้ว ตรงนี้เป็นหัวเรือ ตรงนี้เป็นท้ายเรือ เราจะสังเกตว่าถ้าชายที่อยู่หัวเรือ เคลื่อนที่ไปทางซ้ายด้วยความเร็ว v เรือจะเคลื่อนที่ไปทางขวาด้วยความเร็ว v ใหญ่ ซึ่งพี่กำหนดมาให้เอง ซึ่งเป็นไปตามกฎของโมเมนตัม เพราะฉะนั้นเราจึงตอบว่าเรือจะเคลื่อนที่ไปทางด้านหัวเรือในข้อนี้ครับ เหตุผลเราก็วาดดูจากกฎของโมเมนตัม เราก็สามารถให้เหตุผลในข้อนี้ได้ ตอบเรือจะเคลื่อนที่ไปทางด้านหัวเรือครับ